ครับผมอากาศสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้าครับเช้าวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อ่าถึงมาเปิดแบ่งว่าแม่ลูกมันนี้มีสองโคมนะครับผมอ่ามีสองโคมให้พ่อพี่น้องได้เลือกได้ชมกันนะครับเป็นว่าแม่ลูกเมียทั้งเบิดนะครับผม เป็นว่าแม่ลูกเมียทั้งสองโคมครับเป็นไทยพื้นเมืองเข้าโคมหนึ่งครับแล้วก็ไทยกลางขึ้นมาโคมหนึ่งนะครับผม อ่า เดี๋ยวเริ่มจากไทยกลางก็แล้วกันครับมื่อนี้อ่า เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกสองลูกสามประมาณนี้นะครับยังสดดีครับแม่แดงโบดย่างดีส่วนสูงแม่ร้อยสามสิบนะครับ นี่ครับเบิ้ง งัว ทรงโตดีนะครับโค้งใหญ่ครับผมเบิ้งเครื่องเพจดำครับ เบิ้งครับ เชื่องดีนะครับเชื่องดี ทั้งแม่ทั้งลูกครับจับจูงได้ครับแม่ก็จูงง่ายแห้งครับ นี่ครับมา ดูหันหน้ามาเร็ว นี่นะครับ ทรงลูกกับ พ่อเบิงนะครับผมโอเคเลย ผมนี่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพร้อมส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแรกครับผม นี่หมื่นสี่พันบาทนะครับ งัวสมน้ำสมเนื้อสมราคาแหละครับงัวโค้งใหญ่นะครับบอกเลยว่างัวโค้งใหญ่ เนี่ยครับเบิง นะครับ เบิงครับแม่เพิ่น สดดีนะครับงัวสดดีแห้ง กินเก่ง เชื่องนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทครับผม ของต่อไปเป็นแม่ลูกเมียกันงัวลูกแรกครับผมนี่ส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับลูกแรก สดๆนะครับ คมนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกคือกันนะครับผมอ่าคมนี่ขออนุญาตงดต่อนะครับผมพอเปิดลงมาสุดๆจำๆแล้วร่วมทรงนะครับขันไก่ก็สองร้อยโลพ่อรถให้ได้นะครับผมขันไก่ก็สองร้อยโลแต่ขันเกินนั้นขออนุญาตยืนราคาให้นะครับขันบ่ไกลกันนาเกียรตินะครับขันไกลกันแห้งกับสิได้ขอคันมันเพิ่มนะครับผม ว่าสองโตนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทเอาไปรุ่นทองเอาแม่แม่ไปรุ่นทองต่ออีกต่างหากนะครับว่าฝูงครับผม อ่าว่าเนี่ยอาจติดทองไปนะครับลูกสาวก็สิประมาณสามสี่เดือนนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ หรือท่านใดอยากยกไปครับนี่ งวซีโตนะครับงวซีโต เป็นตัวเมียทั้งเบิดนะครับ เป็นตัวเมียทั้งเบิด หาแม่กัน จากราคาสองหมื่นหก จากราคาสองหมื่นหกห้าร้อยนะครับผมเอาน้ำสองหมื่นสี่พันบาทนะครับ สองหมื่นสี่พันบาทครับผม นี่งวซีโตนะครับ สองหมื่นสี่พันบาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรแรกคือเก่าครับเก็บเงินกันหนาคอกเทือเดียวนะครับผมบ่ได้ขอมาจำน้ำพอแม่พี่น้องให้ลำบากใจแม้แต่บาทเดียวครับ งัวหอดคอกแล้วนะครับถึงมือทันแล้วเฮ้าคอย อ่าได้จกเงินใจนะครับผมปลอดภัยแท้แน่นอนครับผมปลอดภัยแท้นะครับ มักยกมักแยกนะครับปรึกษากันดีๆผู้ที่ซื้อผู้ที่เลี้ยงครับมักมักแนวใดสนใจแบบใดนะครับอยากได้โคมเดียวหรือสองโคมนะครับบอกกันมันรู้เรื่องนะครับผม อ่า ช่วงนี้หญ้าเกิดแล้วละครับหญ้าเกิดแล้ว ฝนลงแล้วนะครับ สีโตนะครับสองหมื่นสี่พันบาทครับผม มากันโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับพิกัดคอกเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปะทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับงัวทุกตัวประกันตำนี้ประกันโรคภัยต่างๆให้เมื่อทุกแนวนะครับผมประกันให้ครับ ซื้อไปบ่ต้องย่านนะครับผมมีประกันหลังการขายให้นะครับ นี่นะครับ โคมแดงหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับโคมขาวหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทยกไปสองหมื่นสี่พันบาทนะครับผม สองหมื่นสี่พันบาท อ่าสำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้พ่อพี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกับสวัสดีครับ